ที่ควรจะคงไว้นะคะเอาล่ะใบกิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนบอกวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ทางสังคมมาสัก3ข้อได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยนะคะการปฏิบัติตนในการ รักษาสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะเอาตัวอย่างหยิบสมุดขึ้นมาลูก หยิบสมุดขึ้นมาเดี๋ยวเขียนสั้นๆนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมทางสังคมข้อที่1ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งของที่เป็นของส่วนรวมนะคะเช่นสะพานถนน ข้อที่2ใช้สินค้าที่คนไทยทำเช่นของใช้อาหาร คุณครูไม่ให้เขียนสั้นๆนะเขียนว่าการรักษา นะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคม เขียนสั้นๆแล้วนะคะลูกจะได้เร็วขึ้น สิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะคุณครูปลายทาง เมื่อ ชั่วโมงก่อนเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติวันนี้เราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมทางสังคม ข้อที่หนึ่ง ยกตัวอย่างสั้นๆนะคะลูก ช่วยกันรักษาของส่วนรวมนะคะช่วยกันรักษาของส่วนรวม เขียนตามคุณครูก็ได้นะลูก ปลายทางก็สรุปเอานะคะ ข้อที่สอง เราเขียน3ข้อพอนะคะ ข้อที่สอง ใช้สินค้าที่คนไทยทำ อ้าวข้อที่3อะไรอีก เดี๋ยวดูอีกสไลด์นะคะให้เด็กๆได้สรุป ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นเด็กๆไปร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ เอาละเอาสั้นๆแค่นี้แหละเด็กๆส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าเราเนี่ยปฏิบัติกันอย่างไรนะคะคุณครูฝาก คุณครูปลายทางช่วยสรุปนะคะให้เด็กๆได้เห็นเขียนสั้นๆนะคะลูกให้ได้ใจความแล้วก็ให้เห็นว่าเรานั้นเป็นคนไทยที่เรายังรักนะคะแล้วก็ดูแลรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเช่นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะคะการแต่งกายและก็เรื่องของ การแสดงความเคารพนะคะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแล้วก็สามารถจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและก็สังคมประเทศไทยของเรานะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนะคะค่อยมาเรียนต่อเนื้อหานี้ต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ